รูตึงโอ้ยไอช่อนใหญ่ครับ นี่ครับผมนี่ครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดสุดยอดมัน
ครับผม กดคังสารวินไซส์งามๆเลยฮะ
ผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็มาพบกับแม่ปายสายป่ากันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพานานาไปทงเบ็ดกันนะครับ ก็วันนี้ก็เปิดกล้องที่น้ำพุร้อนเลยนะครับนี่ฮะเป็นน้ำพุร้อนอยู่ข้างถนนนะครับถ้านานาได้มาอำเภอปายนะครับ นี่ครับติดถนนหลวงเส้นอำเภอปายกัลยาณิวัฒนานะครับผม ก็พอดีหมายที่เราจะไปก็เป็นแอ่งน้ำนะครับแอ่งน้ำจากคลิป จากปีที่แล้วนะครับที่เราได้ปลาช่อนเยอะๆนะครับก็เมื่อวานขับรถไปดูก็ยังพอมีน้ำมั่งก็เห็นปลาขึ้นบ้างนะครับ แต่ว่าก็ขับรถ <coughs> ไปไกลพอสมควรนะครับ เดี๋ยวก็จะพานานาขับรถ เล่นชิวๆไปก่อนชมบรรยากาศไปก่อนเลยนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะใช้ไส้เดือนนะครับใช้ไส้เดือนปักนะครับ ก็ดูบรรยากาศก็วันนี้ก็ครึ้มทั้งวันเมื่อคืนฝนตกค่อนข้างหนักแต่ดูน้ำในแม่น้ำก็ยังไม่มานะครับน้ำก็ยังไม่ขุ่นนะครับถ้าน้ำขุ่นหรือว่าน้ำหลากมาก็คงจะได้เข้าหมายตกปลากดนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวยังไงเราขับรถไปดูหมายกันครับว่า มันจะมีตัวไหมครับเนี่ยครับเบ็ดเราก็เอามาประมาณ20กว่าคันนะครับโอเคครับผมลองขับรถไปครับ ผม บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับบ้านเหมืองแร่นะครับ ถ้าท่านไหนเคยผ่าน ถนนเส้นนี้ก็จะเห็นนะครับเนี่ยฮะเพราะว่าติดกับถนนหลวง อำเภอปายกัลยาแล้วครับนี่ครับแล้วก็ติดกับ ภูเขา ลูกโตเลยครับนะฮะ น้ำพุร้อนธรรมชาติครับ ท่านไหนผ่านมาก็แวะชมได้ครับผมโอเคลุยกันเลยครับ วิวสวยๆของอำเภอปายครับผม ช่วงบ่ายก็ ฝนตกมารอบนึงนะครับ เท่าไหร่นะครับ นี่มาถึงกันแล้วครับ อุ้ย นี่ครับ ก็เป็น แอ่งน้ำเล็กๆเหลือนิดเดียวนะครับ ปีที่แล้วที่เรามา จะใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ครับผม สภาพแอ่งน้ำยาวสุดนู่นเลยนะครับ แต่บางที่ก็อาจจะรกบ้างนะครับเดี๋ยวลองเดินดูแล้วกันครับ โอเคครับผม เบ็ดธงของเรานี่ฮะก็ใส่เหยื่อเรียบร้อยนะครับ เหยื่อก็เป็นไส้เดือนใส่เรียบร้อยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับปีนี้ก็ โล่งหน่อยครับแอ่งน้ำนี้พอดีลุงข้างหลังครับ ลุงเขามาปรับพื้นที่จะเตรียมปลูกกระเทียมนะครับก็เลย ไม่ต้องลงน้ำแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็ มาปักกันเลยดีกว่าครับ ทางนี้ เริ่มทุลักทุเลแล้วครับ เริ่มรกเดินไม่ได้ครับ มีตัวแน่ครับเพราะว่า เห็นปลาขึ้นเยอะมากครับ แต่ไม่รู้จะมีปลาอะไรบ้างครับผม นี่ใส่ให้เต็มเลยครับ โอ้ทางโน้นไม่รู้ จะลึกจะเดินได้ไหมครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเบ็ด ธง20กว่าคันครับ เดี๋ยวก็มาดูกันครับ ว่าจะมีตัวไหมครับโอ้โห สุดๆจริงๆ จริงๆครับ นี่ฮะใส่แป๊บเดียวโดนแล้วครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โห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  เฮ้ยปลาอะไรเนี่ยโอ้ปลาดุกครับหมานมาก่อนเลยครับผมไอ้ดุก หนึ่งตัวครับ โอ้ยหมานจริงๆหมานจริงๆเนี่ย ครับนะคันนี้เมื่อกี้เหมือนโยบโยบนะครับ โอ้ยไอ้กั้งครับ นี่ครับผม ปลากั้งโอ้โหกินลึกเลยครับ สองแต้มครับหมานครับผม โอ้ยนะโยบโยบอีกครั้งครับ นี่ครับผม เห็นยวบยวบปลาอะไรไม่รู้ครับ เอ้าโอ้ย พอจับหลุดเลย แม่ เอาแล้วเอ้ยไอ้ดุกอีกหนึ่งตัวครับ เนี่ย ไส้เดือนหมดแล้วครับผม นี่ฮะ โอเคครับปลาดุกไซส์งามๆอีกหนึ่งตัวครับผมปลดปลาแป๊บครับ ดึบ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  โอ้ไอ้ดุกครับ นี่ครับได้มาคืนแล้วครับไอ้ดุก ไอ้ดุกแบบนี้ ปักมือปวดมากนะครับ พิษโอ้โหพิษร้ายแรงมากครับพอๆกับไอ้กดเหลืองเลยครับ โอ้โหกินลึกอีกแล้วขอปลดปลาแป๊บอ๋อไม่ลึกครับ โอเคนี่ครับมันๆครับผม จับต้องระวังเลยนะฮะ คืนนี้สงสัยจะได้2ตัว นี่ครับ ก็ใส่เหยื่อทิ้งไว้เหมือนเดิมครับผม ใส่ทั้งตัวเลยครับ หย่อนลงที่เดิมเลยครับผม โอเคก็เรียบร้อยครับแหมเย็นนี้ได้มาแค่2ตัวเองครับ ยังไม่ได้กลับเลยครับนานาครับ นู่นอีกตัวมาอีกแล้วครับผม นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เฮ้ยไอ้กั้งอีกแล้วครับนี่ฮะ แหมมันจริงๆมีแต่ปลากั้งครับกี่ตัวแล้วไม่รู้นะครับเนี่ยน่าจะประมาณ 6-7 ตัวได้มั้งครับหมานๆครับผม ตัวนี้ไม่ลึก เอาอีกแล้วครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ ปลากั้งครับนู่นก็โดนครับ นู่นครับดินดวบยวบยวบครับเดี๋ยวตัวนี้แป๊บนึงครับ ยังไม่เจอ ช่อนใหญ่ดุกใหญ่เลยนะฮะ เป็นปลากั้งเยอะมากครับ นี่ครับ ตัวที่4ครับผม มันๆเลยครับ อันนี้ก็เหมือนจะตึงๆนะฮะ โอ้อะไรเนี่ย ติดไปแล้วครับ มีครับมีตัวครับผม ปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้นี่ก็ปลากั้งอีกแล้วครับเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับ โอ้โหปลากั้งเยอะมากครับ ต้องหาขุดไส้เดือนใหม่ซะแล้วเพราะว่า ไส้เดือนหมดซะแล้วครับแม่ โอเค5ตัวครับผม มีกระดึบกระดึบตรงไหนแล้วเมื่อกี้ เอานี่ก็ติดครับ โอ้ ทำไมไม่มีตัวใหญ่นี่ก็ปลากั้งนะครับ มันกินลึกก็ขออนุญาตเก็บเลยนะครับผมเนี่ย ดู พอเราหย่อนเหยื่อตรงพื้น มันก็กลืนลึกมากนะครับแต่โอกาสติดก็ 100% ครับผม6ตัวครับ แม่ในนี่เป็นรองเท้าแตะนะครับไม่ใช่ปลานะครับผม นี่ครับเมื่อกี้อันนี้ ยวบยวบครับไม่รู้ยังอยู่ไหมฮะโอ้อยู่ เฮ้ยนี่ใหญ่มาหน่อยนึงครับ นี่ครับผม ก็เป็นปลากั้งอีกแล้วครับโอ้โหเยอะจริง นี่ฮะ ยังไม่เจอปลาช่อนสักตัวเลยครับผม ลึก ลึกลงคอทุกหลังทุกตัวเลยครับ ปลดยากอีก โอเคครับผมเดี๋ยวปลดปลาแป๊บนึงครับ ครับสรุปนะตอนเรามาใส่ก็ได้มา 6-7 ตัวนะครับเนี่ย แต่ว่า ตอนที่ไปแขวนเมื่อกี้ก็ ปลาดุกมุดหายไปตัวนะครับก็เหลือตัวเดียวแล้วก็ปลากั้งอีก 4-5 ตัวนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวนี้ผมก็ใส่เหยื่อทิ้งไว้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว เย็นๆเราค่อยมาดูกันนะครับ ดูข้างหลัง โอ้ฝนมาเต็มแล้วครับฝนมามืดตึ๊ดตือเลยครับเดี๋ยวคงจะลงหนักเพราะว่ามืด มืดมากครับโอเคครับผม เดี๋ยวเราก็กลับไปสวนก่อนนะครับ ไปหาที่สวนก็สัก4 โมงเย็น5 โมงเย็นค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับโอเคครับผม ครับผมก็สรุปเย็นนี้เราได้มาอีกแค่2 ตัวเองนะครับ เนี่ยอุ้ย เนี่ยครับเป็นปลาไหล1 ตัวแล้วก็ปลาดุก ไซส์งามๆอีก1 ตัวนะครับแล้วก็เหยื่อไส้เดือนที่เหลือก็ใส่ ทิ้งไว้ต่อเป็นรอบที่3นะครับก็มาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า อาจจะไม่ทันนะครับอาจจะไม่รู้มันจะมากี่โมงครับอาจจะเป็นบ่ายนะครับถ้า มีเวลาก็อาจจะมาดูเร็วๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็มาดูทีว่าจะมีปลาอะไรมีบ้างนะครับเพราะว่า ไม่น่าเชื่อครับ จากคลิปปีที่แล้วได้ปลาช่อนตัวใหญ่เยอะมากครับ ปีนี้ ได้แต่ปลาดุกปลากั้งตัวกระเปียกนะครับยังไม่เจอตัวใหญ่นะครับ ก็ลองใส่ทิ้งไว้กลางคืนดูนะครับเผื่อจะมีลุ้นกว่านี้นะครับโอเคครับผมยังไงแล้วก็ กลับบ้านกันก่อนนะครับก็ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันต่ออีกทีครับผมโอเคครับ ครับผมเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนี้ก็เวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้วครับเดี๋ยว เรามาดูเบ็ด ที่เราทงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ <laughs> โอ้ยกว่าจะมีเวลามาดูไม่รู้ถ้าปลาติดจะตายไปยังครับนานเกินครับผม โอเคครับเดี๋ยวนี้ก็แดดร้อนเปรี้ยงนะครับโอ้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวนี้ก็น้ำในแม่น้ำมาแล้วครับนะครับผม ก็เมื่อกี้ขับรถผ่าน แม่น้ำก็ น้ำมาแล้วครับแม่น้ำปายก็มามีลุ้นแล้วครับวันนี้เดี๋ยว เย็นๆกลับไปเดี๋ยวเราคงจะไอ้นี่นะครับเดี๋ยวก็คงจะไปปัก เบ็ดปลากดกันนะครับเดี๋ยวก็น่าจะหาปลาดุก ไปปักนะครับถ้ามีเวลาถ้าไม่ค่ำเกินไปนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปดูน้ำในแม่น้ำกำลังมาสวยมากครับโอเคครับแต่ว่า เดี๋ยวนี้เราก็ <coughs> มาดูเบ็ดธงของเราที่ธงไว้ ตั้งแต่เมื่อวานก่อนครับว่าจะได้ตัวไหมครับ เลยครับ โอ้สายพันธุ์ ไม่รู้ปลาติดไหมครับ เอ้า <laughs> ขันแรกเอาเลยครับปลาดุก เนี่ย โอ้ย นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวดูคันอื่นก่อนว่าจะเจอไหมครับอันนี้ก็ อันนี้ก็สายตึงมากครับ โอ้โหว่าแล้วเชียวเป็นปลากั้งครับมันไม่ได้ขึ้นมาหายใจผมว่าแล้วเชียวถ้าติดนานคงตายครับ เพราะว่ามันพันแล้วก็มันขึ้นหายใจโอ้โหดูครับซีดเลยครับ นี่ด้วยครับเหมือนจะโดน ทุกคันเลยนะฮะ โอ้โหนี่แน่นปึ๊ก โอ้เป็นปลาไหลครับตรงนี้ นี่ครับโอ้โหสามคัน สามคันโดนทั้งสามนะครับ เนี่ย เยอะจริงครับนี่อีกคันหนึ่งนะฮะนี่ก็สายตึงๆไม่รู้โดนตัวไหมครับ โอ้นี่หลุดครับ เหยื่อหมดแล้วครับผมตามตัวยังเงียบๆครับนี่ครับคันนี้สายตึงๆไม่รู้ตึงโอ้ยไอช่อนใหญ่ครับ นี่ครับผมนี่ครับผมโอ้ย หมาน โอ้ยจะหลุดแล้วมั้งเนี่ย ดู ติดมุมปากน้อยเดียวครับดีครับไม่หลุด นี่ครับ ไอช่อนไซส์งามๆโอ้โห มาแล้วครับตัวใหญ่หนึ่งตัวครับผม เนี่ย โอ้ย อย่างนี้ค่อยเข้าท่าหน่อยไอ้นี่เงียบเหยื่อหมดครับ ไอ้โช น้ำลึกเลยครับตรงนี้ฮะ โอ้โหโอ้โห มาแต้มที่4ครับผม แล้วครับ ตายไปแล้วด้วยครับ ถ้ามันพันนี่ส่วนมากจะตายทุกตัวครับเพราะว่า <laughs> ไม่ได้หายใจครับ นี่ครับ ปลากั้งครับ เดี๋ยวค่อยมาปลดครับเห็นคันนี้ยวบยวบอยู่ฮะ นี่ครับคันนี้อะไรไม่รู้ฮะดึบดึบดึบ โอ้โห โอ้โห กินลึกด้วย ดูครับกระเปียก เดี๋ยวค่อยมาปลดแล้วกันฮะ นี่ไม่ได้ครับ นี่ก็เหยื่อหมด อันนี้นี่อะไรไม่รู้นะฮะโอ้โหดูพัน กระเด็นกระดอน โอ้เหยื่อบนบก หลุดไปแล้วโอเคครับ คันนี้ก็เป็นคันสุดท้ายฮะ โอ้โหไอ้กั้งอีกแล้วตายเลยฮะ ดูซีดเลยครับเพราะว่าไปพัน ไม่มีอากาศหายใจครับ นี่ครับ หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวสองตัวสามตัวครับอีกสามตัวครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับ แอ่งน้ำนี้นะครับก็ เนี่ยเราก็ได้มาอยู่6ตัวนะครับ ดีนะครับได้ช่อนใหญ่มาตัวไม่งั้นก็เหลือแต่ตัวกระเปียกนะครับ ก็เมื่อวานอีกเท่าไหร่เมื่อวานอีก7ตัวนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่หมานๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเย็นเราไปลุ้นปลากดดีกว่านะครับโอ้โหน้ำหลากแบบนี้ลุ้นปลากดใหญ่ดีกว่าครับโอเคครับผมก็สรุปผลงานของบ่ายนี้ก็ได้อีกมาอีก6ตัวนะครับเดี๋ยวก็เย็นถ้ามีเวลาก็ ไปตกปลากดแล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปดูกันครับโอเคครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็น่าจะประมาณ6 โมงเช้านะครับ ก็พอดีไปมัด <coughs> เบ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าฝนตกนะครับก็พอดี เมื่อ2 วันก่อนฝนตกแล้วก็มีน้ำมานิดหน่อยนะครับน้ำมาเปลี่ยนสีก็แดงใช้ได้นะครับ เมื่อวานกลับมาก็เลยเอาปลาดุก มามัดเบ็ดก็ไม่เยอะครับแค่ 5-6 หลังเองนะครับเพราะว่า มันมืดซะก่อนไม่มีเวลานะครับแล้วระดับน้ำก็เยอะมา เมื่อวานตอนเย็นที่ผมมาใส่น้ำกำลังมานะครับไม่รู้ว่า น้ำมันจะระดับลดลงหรือยังนะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำกัน อ๋อนี่เลยครับผม ระดับน้ำลดลงแล้วนะครับ นี่ครับ ดู เมื่อวานเมื่อคืนน่าจะขึ้นเยอะนะครับนี่ฮะ ก็เดี๋ยวไปดูเบ็ดกันเราครับแล้วก็หลังแรกก็อยู่ตรงกอไผ่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมครับแต่น้ำสวยมากครับโอเคครับผม ยังไม่ได้มีเวลาเอาเรือมาลองเลยครับ แล้วก็ไม่มีเวลามานั่งตกนะครับไม่รู้วันนี้จะมีเวลาไหมครับ โอ้อันแรกก็เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมเลยนะฮะ นี่ครับปลาดุกของเรา นิ่งเลยครับ โอ้ยไม่มีตัวยังไม่มีตัว ใส่ทิ้งไว้ตรงนี้แหละครับผม นะฮะ เดี๋ยวไปดูคันอื่นกันต่อครับ โอ้น้ำระดับเพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับ จากทุกครั้งแค่ ขาหัวเข่าเดี๋ยวนี้ หน้าอกเลยครับ อ้าวนั่นก็หลุดอีก โอ้โหน้ำเย็นใช้ได้เลยครับผม โอ้ไม้เกี่ยวหลุดครับ หรือว่าจะโดนปลาเอ่ย นิ่งเลยครับ โอ้ปลาดุกอยู่เหมือนเดิมครับผมนี่ฮะ อะไรครับ2 คันแล้ว โอ้ยนี่ปลาดุกเหยื่อหลุดครับ เฮ้ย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 ยวบครับยวบครับ เฮ้ยเอาแล้วไงเนี่ย โอ้ย โดนจนได้ครับเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงครับ โอ้โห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 โอ้ยสุดยอดสุดยอดหมานครับ โอ้โหสุดยอด คิดว่า จะไม่เจอแล้วครับนั่นนะฮะ เตรียมเชือกมาแล้วครับ เราต้องเชือกร้อยเหยื่อก่อนครับไม่มีตะขอครับ โอ้โห เหนียวมากครับ สุดยอดครับกดทางสารวินโอ้โห น่าจะไซส์อย่างน้อยน่าจะ6เกือบ7นะฮะ ดูครับนั่นนะ ผมเอาไม้ ไผ่ไม่แก่ปลายคานหักไปเลยครับดีที่ว่า ไอ้มัดติดกับหญ้าไว้นะฮะ นี่ครับผม กดพังสารวินไซส์งามๆเลยฮะ เฮ้ยหมานครับ เดี๋ยวมีอีกหลังนึงเราไปดูกันครับเผื่อจะเจอยังจะเจอตัวครับ โอ้โหก็อุ้ยหมานเลยคิดว่าทีแรกคิดว่าจะไม่เจอตัวแล้วครับเนี่ย นะฮะ โอ้ ใช้ได้เลยครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับเหลืออีกหลังเดียวครับ โดนเหมือนตีแต่ไม่โดนนะครับดูปลาปิวขึ้นบน นี่เลยครับ แปลกครับ ดู โอเคครับก็สรุป ก็ได้ไอ้ กดคังไซส์บิ๊กๆมาตัวหนึ่งนะฮะ นี่ครับ โอ้ยอย่างนี้มีลุ้นครับนะเดี๋ยวเย็น เดี๋ยวมาใส่เพิ่มดีกว่าครับ เพราะว่า ช่วงก่อนน่ะน้ำแห้งยังไม่มีใครรู้นะครับ ว่ามันจะมีปลาไหมครับ เพราะว่าที่เราหาเราก็ยังหาไม่เจอเลยครับ แต่ว่า พอน้ำหลากเนี่ยปลาที่มันยังมีอยู่มัน ก็คงจะออกหากินนะครับ ก็หมานๆครับปีนี้ผมก็คงจะเป็นตัวแรกเลยครับ ตัวใหญ่ที่เจอครับ โอ้ยสุดยอดเหมือนกันครับ ขนาดเรานั่งตกมา แทบหมดฤดูแล้วยังไม่เคยเจอ ปลาใหญ่เลยครับ โอ้วันนี้ก็ถือว่า โชคดีสุดๆครับ โอ้โหดู ใหญ่ครับ ชัดๆอีกทีเลยครับผมกดคังสารวินนี่ฮะ เหลืองเหมือนกดเหลืองเลยนะครับ ดูฮะ เหลืองสวยมากครับ เดี๋ยวเราลอง กลับไปชั่งที่บ้านดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะกี่กิโลนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปลองชั่งดูหลังบ้านแล้วกันนะฮะ นี่ครับว่าจะไซส์เท่าไหร่ครับผม หมานครับ เดี๋ยวชั่งกับเชือกก็น่าจะประมาณครึ่งกิโลแล้วมั้งฮะ โอ้ยนี่ครับ นี่คุ้มเลยครับกับ ปลาดุก5ตัวครับผม แล้วเดี๋ยวมาชั่งดูฮะ ดูที่ตาชั่งนะ น่าจะ6ได้มั้ง เฮ้ยไอเสือ เอา5 โลครึ่งครับ <laughs> ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ5 โลครึ่ง นี่ครับ หมานๆกับปลาดุก5ตัวครับ โอเคครับผม
มันอยู่ๆมันเวฟไปเลย
เอา นี่ฮะ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วครับก็เจอกันตอนเย็นน่าจะไปอีกนะครับเดี๋ยว คงจะใส่เพิ่มนะครับถ้ารู้ว่ามีตัวอย่างนี้นะฮะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมและกดติดตามช่องแม่ปลายสายปลานะครับเจอของใหญ่แล้วครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับนี่ฮะ